รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปหาของกินอร่อยๆกันที่จังหวัดสิงห์บุรีครัวรชตะ มีเมนูอาหารกว่า 70 เมนูถูกให้เยอะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานางรัชนกงามขำ กลับมาเปิดร้านอาหารตามสั่งที่บ้านติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่บ้านเลขที่ 35/1 หมู่ที่ 8 ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี หลังจากที่เคยทำร้านอาหารตามสั่งที่กรุงเทพมายาวนานกว่า 19 ปี เพราะต้องการเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชราแล้ว ตั้งชื่อร้านตามชื่อลูกชายว่าครัวรชตะ แม่นกมีเมนูอาหารตามสั่งมากกว่า 50-70 เมนู ทำอาหารคนเดียวรวดเร็วว่องไว สามารถทำกับข้าวและสเต็กไปพร้อมๆกันด้วย มีแค่ญาติคอยช่วยเป็นลูกมือช่วยเหลือเล็กน้อย ลูกค้าติดใจรสชาติปริมาณที่ให้เยอะ และราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ 50-100 บาท มีเมนูข้าวราด เช่น ข้าวราดหมูสามชั้น
ได้เลยตามสบายฮะตามสบายเลยตามสบาย
คั่วพริกเกลือข้าวราดคะน้าปลาเค็ม ข้าวราดยำไข่ดาว ข้าวราดลาบหมู และเมนูกับข้าวแกงป่ามะเขือเปราะ
มากินนี่บ่อยไหม
กุ้งทอดซอสมะขาม
เป็น ไงบ้าง
และหลากหลายเมนูให้เลือก
เหรอแล้ว
กันแบบไม่ไหว ช่วงพักเที่ยงมีลูกค้าจากหน่วยงานราชการตำบลข้างเคียง และตามเพจมารับประทานกันเป็นประจำ ระหว่างรอออเดอร์ก็นั่งถ่ายรูป
แหมถามเรื่องราคานี่เป็นซีเรียสเลย
กันกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอิ่มท้องอิ่มใจ
เออ ไม่แพงเนาะ
กับบรรยากาศและรสชาติอาหารกลับมาทานซ้ำอีก ร้านเปิดมานานกว่า 3 ปีแล้วตอนนี้สามารถอยู่รอดได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เพราะราคาไม่แพงมารับประทานกัน 7 คนจ่ายเพียงคนละ 80 บาท อาหารสั่งกันแบบเต็มโต๊ะเต็มอิ่มครัวรชตะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 6 กิโลเส้นทางสิงห์บุรีชัยนาทสายเก่า ใต้วัดกระดังงาติดริมน้ำเจ้าพระยามีที่จอดรถให้
นะ นี่
ไม่ไกลจากร้านอาหาร
และราคา
จอดรถได้ 2 คัน เปิดร้านทุกวัน
โอ้แล้วราคา
เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.หรือใครจะมาถ้าอยากได้รวดเร็วก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่โทร
วันนี้สามอย่างเลย
096-738-9129 นี่คือหน้าตาของอาหารเมนูต่างๆที่ลูกค้ามาและนี่ก็คือบรรยากาศวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาแล้วก็ต้องเซลฟี่กันเพื่อเก็บบรรยากาศไปฝากและลงโซเชียลเพื่อช่วยโปรโมทร้านอาหารแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนี่คือครัวรชตะซึ่งถือเป็นครัวอาหารตามสั่งของจังหวัดสิงห์บุรีที่มีวิวนับล้านเลยเชียวเดียวนะครับซึ่งติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาและก็นี่หน้าตาของเมนูอาหารที่ทางร้านสร้างสรรค์และทำมาให้กับลูกค้าซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าที่มาสั่งกินกันนะครับซึ่งก็จะเป็นข้าราชการในพื้นที่และนอกพื้นที่หรือใกล้เคียงพื้นที่ของครัวรชตะก็จะมากินกันมีทั้งสเต็กมีมักกะโรนี มีเมนูหลากหลายนะครับ หน้าตาน่ากินนะครับ นี่สเต็กหมู ซึ่งดูแล้วสีสัน น่ารับประทานมากครับ ใครที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรียังไม่เคยไปก็มาสามารถลองชิมกันได้นะครับ มาชิมกันได้ที่ครัวรชตะ เส้นทางสายสิงห์บุรีชัยนาทสายเก่า ห่างไปทางวัดกระดังงานะครับ มาลองแวะชิมกันว่าจะอร่อยอย่างที่ทีมข่าวเราได้ลงไปสำรวจหรือไม่นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับว่าอาหารที่ไปชิมแล้วเป็นยังไงนะครับ มาชิมกันได้ที่ครัวรชตะสิงห์บุรี ซึ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาก็ไม่แพง 50 บาทถึง 100 บาทตามเมนูที่สั่งนะครับ ซึ่งสามารถมาทานกันได้เลยนะครับ
นูเนี่ยเยอะไหม
โอ้ก็50-60เมนูได้ ค่ะ เมนูก็มีตามนั้นเลย
ทำอาหารนี่ใส่ใจด้วยใช่ไหม
ค่ะใส่ใจ <laughs> ทานยังไงก็ทำให้ลูกค้าอย่างนั้นนะคะ
เหรอ โอ้
ค่ะ
ราคาก็ยืนหยัดอยู่ที่
ก็ถ้าเป็นกับข้าวก็60 70 80 100
แล้วก็จานเดียว
ถ้าเป็นอาหารจานเดียวก็50 บาทหมด หมูไก่ทะเลอะไรก็50 บาท
ทางนี้มายังไงลองฝากหน่อยดิ
ค่ะ
มายังไงอะ
มาไง
ฝาก
มายากมายากก็
มายากไหม
ชื่อตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชื่อ
ชื่อ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ครัวรชตะอำเภอหมู่8ตำบลบางกระบือวัดกระดังงาดีกว่าที่หลักๆเนาะ อยู่ใต้วัดกระดังงา ค่ะมาจากสิงห์ประมาณ6 กิโล จากสิงห์ไปทางสายเส้นชัยนาทเก่าเนาะจากสิงห์บุรีเส้นชัยนาทเก่า
จอดรถตรงไหนนะ
จอดรถก็มีที่จอด น้ำแม่เห็นไหม ตรงบ้านอาเทียนเนาะหนูเขียนไว้แล้วก็ ที่บ้านนิดหน่อย2 คัน
ตรงนี้ได้ไงครับที่มาที่ไปมาที่ชื่อ
ที่มาที่ไปปกติอยู่ขายอยู่กรุงเทพนะคะแล้วทีนี้ลูกเรียนจบหมดแล้วก็อยากกลับมาทำที่บ้านมากเลย ก็คือพ่อแม่แก่ก็อยากจะมาดูแลพ่อแม่ด้วย
นานที่มาเปิดมา
ก็เกือบ3 ปีแล้วค่ะ เกือบ3 ปี
เปิดตรงเนี้ยเหรอ
ค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนนะที่
ก็มาทั่วๆไป <laughs> ชลประทานบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ ศาลอบตอะไรพวกนี้ค่ะ
อบจ
อบจแล้วก็พวกสาธารณสุขอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะอะไรร้านเราราคาอาหารเป็นไงหรือรสชาติเป็นไง
รสชาติก็ทั่วๆไปเนาะก็ทั่วๆไป <laughs> ก็ถามลูกค้าก็บอกโอเค รสชาติดีอะไร
ทำอะไรทำให้คนติดได้คนที่มาติด
ก็คือปริมาณด้วยมั้งแล้วก็รสชาติปริมาณรสชาติอาหารแล้วก็ราคาไม่แพงมากอะไรค่ะ
ของก็วิวด้วยปะวิว
วิวด้วยอาหารลูกค้าชอบวิวมาก
พี่เป็นคนที่นี่เลย
ใช่ค่ะ บ้านเกิดเลย
ไม่ถามแล้วล่ะ